นะครับเราจบประมาณนี้แล้วจริงๆผมคิดว่าที่ตะกี้ที่พี่หนุ่มสรุปไว้ก็น่าสนใจมากคือหลายๆคนก็พูดถึงว่าโหอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีมาปุ๊บโยนอินเทอร์เน็ตไปโครมปุ๊บแล้วทุกอย่างจะเป็นประชาธิปไตยหมดนะครับจริงๆก็คือว่าเราก็เห็นตัวอย่างกันเยอะว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคือในขณะที่มันสามารถเรียกว่าอะไรล่ะให้อำนาจนะครับกับประชาชนได้ empower อะไรต่างๆเนี่ยเครื่องมืออย่างเดียวกันเนี่ยมันก็ empower ให้กับ คนที่อาจจะไม่อยู่ข้างประชาชนได้เหมือนกันแล้วในหลายๆครั้งเนี่ยคนจำนวนเนี่ยจริงๆมีประสิทธิภาพมากกว่ามีทรัพยากรมากกว่าในการที่จะใช้เครื่องมือเดียวกันให้เกิดผลที่ได้มากกว่านะครับก็ อินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ได้เท่ากับประชาธิปไตยโดยอัตโนมัตินะครับจริงๆก็มีกระบวนการอย่างช่วงด้วยนะครับก็ช่วงเช้าปิดเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวจะขอเชิญอาจารย์โสรัตน์นะกล่าว ปิดเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราว่ากันนะครับ
ก็คงไม่มีอะไรมากนะขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านขอขอบคุณ ผู้ฟังทุกท่านด้วยที่ นั่งฟังกันนะครับคือตอนแรกคิดว่าเราอาจจะมีให้ถามตอบคุยกันแต่ว่าเวลามันกระชั้นมาก ก็เอาไว้ ตามตัววิทยากรกันเองหรือเจอกันทาง Facebook หรืออะไรก็ได้นะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเรา ได้จัดห้องประชุมชั้น8ไว้แต่มันเป็นห้องประชุมมันไม่ใช่ห้องแบบนี้มันมีโต๊ะแล้วก็นั่งกันที่โต๊ะล้อมโต๊ะแบบประชุมทั่วไปมีสัก20ที่นะ หรืออาจจะน้อยกว่าผมจำไม่ได้ ก็ เชิญทุกท่านที่สนใจนะถ้า เก้าอี้ไม่พอเดี๋ยวแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอานะเราจะใช้วิธีนี้ ก็ คิดว่าเราได้ความรู้กันพอสมควรจุดประกายให้เราไปคิดอะไรต่อนะก็ขอขอบคุณมากขอปิดช่วงเช้าแค่นี้